ไม่ไม่ไปสั่งหยังสั่งอุ้มไปเลย
ไม่ว่าต้นต่อใหม่ว่าสิ ลูกผัดมา
เริ่มหัวเราเรียกผ้าเขา ส่วนพี่
ไป
นี่ เยียงเยียงเลยเยขาดเลย
ใส่ตะโดนมันไหนนี่
ก็ไปม่วงคนเดียว
โอ้โห ปลาแม่นกเขาบ่
อืมว่ามีแต่ปลาแม่นเขาเป็นส่วนใหญ่เนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับBANNOX Channel เอ้าท่านตายแล้วเนี่ย
สิรอบ
พี่น้องกำลังรับชมครับBANNOX Channel พา พี่พาน้องมา ยามด่างมองครับ ปลาแม่นกเขาครับ มองเจ็ดแปดเส้น ครับโอ้ห้องตุกตุกตุกครับ ซูมเห็นบ่ เอาพอมันห้องสิบ่พอ
อืม
มันห้องได้พร้อมบ่
จุกจุกธรรมดา
ภาษาทางการเป็นหยังวะล่ะ ชื่อปลาแม่นกเขา มันบังพอ บังอันนี้เจ้าวะ
บ่ บางตรงยาม
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะปลดปลดก่อนมันสิเหีย อยู่กับทีมงานทางBANNOX Channel ครับมี นายเขียว แล้วก็ทีมงานถ่ายอยู่แคมป์ครับ มา ล่องเรือ ใส่ด่างมอง นะครับอยู่ทาง เสียวไตครับเพิ่นเอิ้นว่าเสียวไตเนาะเราต้องใส่สอบก่อนเดี๋ยวเราจังไปเบิ่งอยู่ข้าง ตอนเราขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
โอ้ยตายตายตาย ไม่รู้ทองไหมเขาเนาะ เอานี้เอาไว้กล่องนี้ ความถิ่มมันจะไม่ได้กินซะยังหยามอยู่
<laughs> อืมตอนนั้นบ่เป็นหยัง นะครับ นายเขียวอยู่ทางคุณครับ ตาพรเนาะ ทีมงานห่างหายไปหลายครับ ด่างที่สองครับมาลุ้นนำกันว่าสิเป็นจั่งใดครับ ใส่หลายบ่พอ
โอ้ยเป็นชีพเลย
เป็นสิบสิบ ใส่แต่ใส่นี่ได้หรอ
อืม นี่อยู่สี่เส้นอยู่ สี่เส้นอยู่สามด่าง
ปลา ที่ลงที่ลงมาลางก็ ย้อนอยากได้ปลาใหญ่เนี่ยครับ
ลาง
น้ำทางพี่ก็ยังเหลือหลายนะ เพิ่นบ่ทันได้เปล่งลง ของเจ้าของนี่อยู่แถวบ้านครับ เป็นรูปว่า เหลือแต่โนนแล้ว
ด่างนี้สงสัยอยู่ด้วย
โอ้บ่อิหยังคือขาดคักแน่เต่าบ่
ขาดต้นขาดต้นตาไง ทางไว้สั่นรับหานี่ตัว
โอ้คือดินแห้งเนี่ย
โอ้คือดีดีเสียดอก
มันเป็น พอสามโลวะ
อืม ปลาอยู่ตัวโลโลยังมาถึงอยู่
มันดิปากปากเออ อืมยี่ดีละบ่ได้เอา ผ้ามาโพกหัว ทั้งแมงทั้งยุง น่าจะตีรถเป้าครับ
บ่มี
จะสิเป็น เว้นสลับซับว่างครับมันมาสามคนเนาะ อันนี้เป็นของถอพ่อ ไปอีกหลักหนึ่งก็สิเป็นของ พ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่ก็ เป็นของนายเขียวนะครับ ก็สับกัน เมื่อกี้มี น่าสมควรมานำ ทีมงานห่างหายไปเรื่อยครับ
เอาจักบาทสมดีเหรอ
ไว้เอาสดๆเนี่ย ใจเย็นๆยินดีปลา กำลังตามกลมาเนาะ อันนี้ออกมาก่อนครับ ไปลุ้นกันต่อครับ
มันว่ามันสิมีอยู่บ่เป็นจังได เนี่ยนี่จริงที่ สิมีอุ้มนี่บ่มันมีปลาบ่ หึไม่มีอยู่จอกจอก
ปลาจอก
จอกปะจอก
ว้าว แฟตกับบ่หอดมันอยู่ไกล ปลาจอกไงครับ ยกไว้ก่อนพอ ยกไว้แป๊บนึง
ไป
ถ่ายภาพนิ่งด้วย
เนี่ย
เจ้า เจ้าเออเจ้าอ่อนเอาไฟใส่
เดี๋ยวไปปะ
บ่บ่ สำนั่นแหละนะหนึ่งสองสาม โอเคครับเอา ปลาจอกไงครับ ปลดอยู่ ปลดใส่สอบไปก่อนครับ ปัญญามัน ย่ำหนาแรงน้ำมันบกมันยังมีบ่พอ
ลงมูลตัว
ลงมูลดิ
อืม ลงไปน้ำน้ำเลยละ
มันก็มันมันอยู่น้ำเลิกบ่
แม่น
ปลาปลาใหญ่หมู่นี่
แม่น พอปล่อยน้ำไปมันก็ไปน้ำน้ำนี่ละ
อืม
เวลาน้ำกินมันก็กินไปไหมกินไปเถียกพอไปอามสู้กินนี่น่ะดิ
กินเบ็ดเขียด
เออมีเถียกกับปลาหมูนี่ปลาที่มันขึ้นไปจากมูลนี่ละ มันมาตะเมียน้ำมูลบ่ได้นี่
อะไรก็ตา เท่า
วางฟันปลาแล้ว อืมอยู่บาดกัน โอ้ยมองเรื่อยๆกว่านี้
นี่บอกเขียวมันนิ่งอยู่มั้งบ่ ไปลาบเส้นเขียวมันนิ่งนี่แปลง
โอ้ แต่เสียบบ่ แนมอยู่พี่ไปก็ยังว่าเป็นตาอันนี้อยู่
โอ้ย บวกนี่ตกเหี้ยเลยบันตา บวกไงอยู่ ปลาขี้หมูกแตกขี้หมูกแตกเลย
แสดงแสดงว่ามัน อยู่อยู่โซนทางเฮามันก็สิมีปลาชนิดหมู่นี้เนาะพอ
อืม บ้านเฮามีแต่ปลาตะเพียน
ปลาปลาใหญ่สุดคือปลาตะเพียน แถวเฮาเนาะ
พอเนี้ยเออพอเนี้ยพ่อนเรายังไงสองสามตัวอยู่เอากาอยู่หั่น มาเห็นบ่มีอยู่มันมีแต่ปลาแม่นเขาก็ไปจอกกันหาปลาตะเพียนแล้วบ่เห็นอยู่
ปลาแม่นกเขาปลาจอก
มื้อนั้นนั่น
อื้อ
มื้อนั้น มื้อพอท้องดีใส่พอยี่เขียวก็ยังเอาของเมียตัวนึง ปลาตะเพียน
แต่ช่วง
มัน พอยี่เขียวแล้วว่าแต่มันแม่นมองบ่ท้องดีมันรักเล่นนี่เรายังไง
ช่วงน้ำหลายๆมันก็ขึ้นไปหาเฮาอยู่นั่นวะ
ไปแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวหลังละโตก็คืออยู่เด้ดีก็เป่าอยู่เด้
หือ ดังละโตก็ใครอยู่ อีก สี่ขดนะขึ้นไปนี่สี่ขดจั่งสิฮอดแคมป์ ทีมงานนั่งท่าอยู่ กินข้าวปลานำกันครับรอบดึก แต่ซุมื้อคันว่าแม่นทีมงานมายามเพิ่นก็สิ พอได้ขึ้นกินแล้วล่ะปานนี้ มาเขียวกันนั่งตามมาพุ่นแบบแบบ ครับไปรุ่นขึ้นไปรุ่นอีกครับ สองสามดาง ได้สองตัว
มีสิทธิ์
รุ่นอีกดางครับอื้อตายบ่
เขา ได้อยู่บ่
อืมตายแล้ว ตายไปพร้อมได้อยู่ เออมันดิ้นซื่อๆดอก ครับเป็นใส่หน่อยนิดนึงครับว่าน่าจะ เต็ <coughs> มที่หาขีดครับ แต้มที่สามครับ ว่าสิถามหยังดอกพอมันหันลืมบ่ เดี๋ยวคิดออกก่อน
ถามมา เดียวว่าจะได้ดักละตัว
อืมตามที่สังเกตมาก็อยู่แถวแถว ตะฝั่ง ครับ ช่วงตรงกลางก็ บ่มีปานใดครับ อาจจะอยู่ใกล้อุ่มนำ ยามเช้านี่
เศร้าลังเสียกับมันนี่ลังเสียกับเหมือนแต่ยังมาแรง ป่านี้มันต้องทำใจ
อันนี้เราใส่ไว้เบิดคืนนะมุมคืน
สอนบ่มี บ่มีคือเก่าบ่ตา จะเท่า เอากลับไปเดี๋ยวมืออื่นจะพาไปดอกบ้านของจันทร์ ไปบุญ เริ่มเลี้ยงว่างพอเสียมมีพอผุนละ
ขึ้นไปพุ่นมันสิเป็นปลาน้อยไปเรื่อยว่าเราต้อง
เป็นหยังกับทางหัวมันบ่หูดอกมันอยู่ในน้ำ บ่มีคือกันก็เป็นไปได้
<coughs> อิหยัง
สงสัย ใบไม้ว่ามันปลา สินลง
สิฮือแรงปานนั้น ใบไม้กับปลามันสิบ่มีน้ำหนักต่างกันอยู่บ่เว้ย ตั๋วแต่ลูกแต่เต้า อ่ะ ไปอีก
บัดนี้สี่เส้นได้บาท
คนหนึ่งครับ อันนี้สิขยับลงมาเป็นรุ่นน้อยครับ ปลาใหญ่ สิขยับไปใส่ มองใส่น้อยลง
ได้ล่ะหมอนั่น
อืมกำลัง ถ้าพี่น้องกินลมชมวิวไปพร้อมครับ เป็นไดตา พอถ้าเปรียบเทียบแต่สมัยมากันหลายๆคน
คนละอย่าง
ตะกี้ไหม
คนละอย่าง มาหลายๆคนแต่กี่ปลาหลาย
ปลาหลายแสดงว่าแสดงว่าตะกี้
เออปลา ปลาส่วนส่วนทั้งปลาทั้งมันทั้งคนทั้งปลา
อืม
ทุกเมื่อนี้มาแบบวิกอยากแต่ว่าพ่อได้กิน
แสดงว่าปลาตะกี้ก็หลายกว่าเดี๋ยวนี้
แมน
มันไปจั่งใดหั่นคิดว่า
มันก็ไปบ่คือคนนี่ว่า หากินแล้วว่าพ่อกับว่ากันหาขายมันก็สิหมดไปตัว
อืม ก็
หาต่างคนต่างหาช่วงกัน
ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยคือกันครับบ่ว่าแต่
เออ เออมันหากินหากินช่วงกัน
บ่ว่าแต่วงการไหนเนาะ
เคยมีม่องปลากล้วยแตะบ้านเจ้าของกับบ้านเพิ่นก็มีคือกันเออ
อืมตะกี้เพิ่นก็
เออการตลาดเขาบ่อึดบ่อยาก
มา หกเจ็ดลำนำกันครับ
ขาย
เป็นลำไผ
ก็คือโทรศัพท์ละ
เป็นลำไผลำมันเนาะลงมา
เออมันก็คือโทรศัพท์ ว่ายังไงว่าคือโทรศัพท์นี่มีทุกคน
บัดนี้ <coughs>
ลูกเกิดมาใหม่ๆก็ต้องมีโทรศัพท์
อืม เอิ้นว่า มาตั้งแคมป์นอนคืนครับ ใส่มอง ก็
เมื่อกี้หาผู้หนึ่ง ทีนี้วิทยุพกมาหมู่ฟังก็ยังบ่มี
อืม
อึด
ตะกี้ตะกี้เฮ็ดจั่งใดหั่น
มาก็นี่เนี่ยมองนี่ก็กันพ่อก็เคยนอนนี่นอนเมดตัวบังตัวอาตัวว่างนี่ นอนนี่ก็นอนนี่ใกล้ทั้งนี้แม่นเมดบ่มีแต่หม่องนอน
แต่ แต่สมัยบ่มีโทรศัพท์เฮ็ดจั่งใดวิทยุมาฟังเอาบ่
ก็อยู่
อ่อมๆติ
อืม
ตะกี้มันก็
ก็กันธรรมดานี่แหละ
หมู่มายาม หมู่มายามแคมป์หมู่มา นี่แหล้วมากินข้าวปลานำกันยามแลงจั่งซี้ก็ก็ก็เป็นการเดินทางยากครับคมนาคมก็บ่ได้สะดวกคือกันคันแม่นว่าสิตามมาก็ โอ้ก็ก็ไกลแหมครับ คันแม่นว่าอั่น เดินทางรถจั่งซี้ก็ยังไกลอยู่นะครับด้วยความพร้อมแต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ ไปมาหาสู่เราเรามาทางบกมันก็ไวกว่าทางน้ำนะครับ เพิ่นก็มื้อนี้คืนที่สองครับคืนที่สองมื้อมื้อบ่ทันได้เบิ่ง บ่ทันได้เบิ่งว่าคืนคืนแรกคืนมื้อคืนน่ะ เป็นจั่งใดนะครับ บ่รู้ว่าหมานบ่แต่ว่าก็ตามที่เห็นนะครับ นี่ก็เป็นเป็นรูปว่า มาใส่ปลาใหญ่ก่อน นะครับลงมาไกลเติบครับ ก็สิฮอดบ้านก็สิได้อยู่ดอกครับสี่คืนห้าคืน ถ้าบ่ได้เร่งกับ งานครับ ก็หายามมาคักๆนี่ล่ะ หายามมาหายาม ใส่ครับคันบ่มาหาเนาะวิถีชีวิตมันก็ สิได้แต่ซื้อนั่นนะ
กินข้าวแล้ว
เราเราอยู่บ้านน้ำนำก็
นี่ดอกปลา
แต่กี้มาหลายคนแล้วก็ปลาหลาย มาห้าหกคืนนี่ ได้ ปลาแดกกลับไปเป็นถังสองถังครับถังสีใหญ่ ซุมื้อนี้อย่าว่าถึงปลาแดกเลย ได้ไป เขาเอิ้นว่าหยังอะเป็น เยียวยาครอบครัว ของเฮียเดะพ่อ
โอ้ก็ติดเหี้ยนั่นล่ะพวกพวกนี่ โอ้ยมันแม่นดอกพญาพร
อันนี้มองสี่เซนครับมองตาด่างตาน้อยลงนะครับ
เขาจะว่า อุ้ยดอกปลาน้อย
เห็นปากกาตัวหนึ่ง
ตายยกก็บ่ขึ้น เข้า อือ
อีกจั่งหนึ่งก็ทีมงานนะครับเริ่มอายุหลายขึ้นแล้วก็
เดี๋ยวปลา
ล้มหายตายจากหนีจากกันก็มีนะครับ ครับพี่น้องมาชมวิถีชีวิตชาวอีสานครับตอนนี้สำหรับ
ปลาขึ้น
แฟนๆเอฟซี ผู้เป็นเคยรับชมนะครับ หรือว่าเลื่อมเลื่อนไปแล้วนะครับตอนนี้
ปลาเป็นยังไงเป็นยัง
อยู่แถว ลำน้ำเสียวนะครับของอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ครับเป็นขอต่อระหว่าง
มันใต้
อำเภอโพนทรายไปหันลงไปเป็นราศีสไลด์ครับเขื่อนราศีสไลด์ ล่ะน้ำเสียวนี่มันก็ไหลลงไปพุ่นละ ไปน้ำมูลครับ ไหลไปน้ำมูลน้ำมูลก็ลงไหลลงเขื่อน นะฮะ น้ำเสียวก็คันแม่นว่าเฮาเสิร์ชข้อมูลเบิ่งกันสิเป็นต้นมาจากสารคามหมดแหละครับ ลงมาเรื่อยๆ เป็น เป็นทางผ่านของ ทุ่งกุลาร้องไห้ก็ได้ครับพี่น้องอยู่โซน เดียวกับบ่อพันขันนะครับ อันนี้ก็ติดบ่อพันขันเลยครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสก็ เดินทางมาเยี่ยมมาชมได้ครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับในการ อยู่อยากอยู่กินอีก วิธีการหนึ่งนะครับ ก็ ว่างการว่างงานไว้ แม่นเฮ็ดหยังอยู่ก็ได้ว่างไว้นะครับค้างไว้จั่งซี้เฮ็ดสวนเฮ็ดรั้วจั่งซี้รั้วเฮ็ดสวนไว้ แต่ว่ามันบ่มีแนวกินเนาะคันสิซื้ออย่างเดียวเราธุร ซุมื้อนี้สภาพเศรษฐกิจมันก็ ต้องพี่น้องรู้นะครับเฮ็ดหยังขึ้นก็ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเช้าหนึ่งก็เบิดไปร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยหนึ่งก็บ่ได้กับข้าวเดะ นะครับ แม่นมาหากินก็ใช้แรงครับ อุปกรณ์ก็ใช้เงินซื้อคือเก่า ครับพี่น้องครับที่กำลังรับชมนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทางBANNOX Channel ครับได้เฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน ที่จริงบริบทหมู่บ้านนะครับพาสิ ได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เป็นช่วงๆไปนะครับ โดย งานประจำของผมเองก็บ่ค่อยมีเวลาถ่าย นี่ก็ถือวันหยุดนำครับวันเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภานะครับ ปีหกแปดนะพี่น้อง ท้องฟ้าเต็มดวงเอ้ยดวงดาวเต็มฟ้าครับพี่นี่ <coughs> บรรยากาศบ่ร้อนบ่หนาวครับพอดี แต่โซนช่วงยามเว็นก็สิเป็น เอาๆแหน่ ครับยามคืน มื้อคืนนี่มีลมเอื่อยๆ มื้อนี้อยู่ในรูเสียวเป็นนิ่งๆครับข้างบนบ่รู้
บ่มีปลาว่ะ ไปหลงร้อยสองพื้น
ตีเรือเป่าครับ สองดังแล้วนี่มีปลาให้บ่ เราจังไปเบิ่งสรุปครับใส่กันสามลำมานำกันนี่สิเป็นจั่งใด มื้อเช้าพอได้บ่พอ
ปล่อยจักตัวหนึ่งสองตัวก็ละ ลำไร
<laughs> ต่อครับว่าน่าจะมีแล้วเอาขึ้นไปอีก
เขาดูดิมันมีขูนบ่เล็กก็เล็กเล็ก
สิบสองเส้นครับ รุ่นปลาใหญ่ เหี้ยกะ เหี้ยหัวเนี่ยนะ
มันสิมีบ่ดอก
ได้ไม้ บางไม้อ่อนหยังบุนี่
บ่มี ว่าแต่ว่าของก้อนของนั่น
สองปีแล้วหัวอะน้ำเข้มเหี้ยมาก <coughs> โอ้ยแม่งเข้าปาก
มันเป็นที่ที่รีตอง ปลาปลานี่ยกขึ้นที่ว่านักมันต้นอยู่เว้ย
ตัวนี้ เป็นหูกว้างกว่า
แต่มันมีปลา
ครับดังสิบสองเส้นครับ
มันจะเขาหาเหี้ยอยู่
เอาเอาจับออกซอยยี่ดอก นี่ ไอ้ตู้ว่าพวกนั้นมาแล้วนะน่าจะฮอดเดี๋ยวนี้
พอเดี๋ยว
มีทีมงานอยู่ แคมป์พอดี ใกล้สิฮอดแล้วล่ะเดี๋ยวจะบอกแล้วว่าใกล้สิฮอดแล้วเดี๋ยว
ถอนแล้ว
อืม อาจจะเป็นเรือเป่าอีก
โอ้เบิดว่างเบิดว่าไงว่ามีจักโตบ่เดิน
รอบหนึ่ง ไล่สุดนะ
เกิดมาเป็นว่างน้ำเป่าบ่มีปลาปานนั้น
โตหน่อยมันหลอดบ่วะ
มีจักโตให้พอดีใจด้วยกัน ขากลางเลยเป็น มันเป็นเป่าอยู่ดอก ศูนย์ชิ้นก็ไม้เลย
อุปกรณ์แนวอยากแนวกินก็ใส่น้ำเรือมาเนี่ยพี่น้อง เอาถัง มีข้าวสารมีน้ำกิน มีหม้องนี่แหละ อุปกรณ์หากิน ใจมากขึ้นขึ้นว่างใดขึ้นค้อนใดก็ หาหม่องอยู่ก็โดยส่วนใหญ่ก็อยู่หม่องเคยอยู่ครับมันปลอดภัย เคยมา สิบ่สิบสิบปีแล้วบ่พอ ตั้งแต่ อันนี้ได้พุ่นแล้วเนาะ ถ้าผม สามสิบกว่าก็ยัง จำความได้ก็เท่าเดี๋ยวนี้ครับเห็นพอเรามาแต่น้อยเท่าใหญ่จนว่าสิเฒ่าซ่ากัน <coughs> แล้วมันเป็นวิถีชีวิตเนาะ ช่วงนี้ก็คันรอน้ำลดจักหน่อยคันแม่นลดแห้งอีหลีก็ อยู่แถวบ้านสิบ่มีน้ำเลยครับ มีแต่สันดอนทรายต้องได้ลงมาพี่ล่ะลงมาข้างล่าง ลางเทื่อก็เหมารถเหมาลาพุ่นลงไปแถวเขื่อนพุ่นล่ะ ไปไล่เอิ้นว่าไล่มองเนาะ มาเป็นสิบเป็นซาวเต็มกระบะคือกัน พอได้จักกระติกขึ้นไปเป็นกับข้าวแลง บางคนเพิ่นได้หลายเพิ่นก็เอาไปขายนำนะครับก็เป็นเศรษฐกิจอีกหน่อยหนึ่ง ก็คือจั่งเฒ่าพ่อเลาว่าครับมัน คนละยุคคนละสมัยเนาะแต่กี้มาหลายคนปลาก็หลาย ได้กลับไปถังสองถังซี้ถ้าปลาแดกสองถัง ได้ปลาแห้งตากไปนำสองถุงใหญ่จั่งซี้ ซุมื้อนี้ ก็พอได้กิน มาแต่ละรอบก็ เดือนหนึ่งก็สิได้อยู่คันสิกินแต่ปลาเลยก็บ่แม่นครับมีหมูมีไก่แซมไป <coughs> อืม ปลาแม่นกเขา
อืมถึงว่าไปกับแม่น
ตาแดงแดง ฮ้วย คือบ่เอาขึ้นเรือก่อน
ขึ้นบ่ได้ยังข้าใหม่
<laughs> ตายบ่บัด ถ้าปลดบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดจับบ่อยู่
อยู่ ดึงมองบ่ขึ้นมองขึ้นบ่ได้ข้าใหม่
ดึงขาดเลยบ่บัดเฮ็ดจั่งใด
ขาดตัวขันบ่ขึ้น ถ้าหมดเศร้าก็สวดแล้วล่ะ เงียนอีตี ใส่บุ รอบแรกคือบ่ของรอบนี้คือสิเนียนคือ เอาใส่หลังที่สิโจมขึ้นมา อืม มีปัญญายามไปบ่ล่ะสิบ่ไปว่าต้องฟังพุ่นบ่ จะความแล้ว โอ้ ไหลขอตัวเสีย ว่าต้องไปของไม่ให้เขาละ อือ เขาสูบน้ำมันไหลทั้ง ไหลขอตัว เกิดขึ้นไม่ความต้น
เสียงเพิ่นบ่นั่น
ไปไงอาจารย์
เหยียบมา หัวสุดท้ายครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันว่าสิเป็นจั่งใดครับตีรถเป่ามา สองสามด่างนะครับ อันนี้ก็สิขึ้นไปหาทีมงาน โอ้ยหมุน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  มิดมิด
ผมมีคือกันละเด้อ
โอ้
ปานนี้เหรอ
อืม ตกดึกมา มีลม มาหอดวังนี่เป็นลมๆครับ
เฮียเฮียเฮีย น้ำ สาน้ำเฮียดิ่งหาหมูอย่างเดียวบัด
น่าจะตีเรือเป่าอีกครับรอบนี้ ครั้งสุดท้ายเนาะ ยังมีมองหน่อยครับให้เราพอเรา จะไปยามเองนะครับ ก็ยังว่าเบิ่งว่ามันหมานบ่ ตอนนี้จะขึ้นไปเทิงแคมป์นะครับหาหมู่ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางBANNOX Channel ครับจะได้สร้างสรรค์ คลิปให้พี่น้องได้เห็นอาจสิบ่ชัดปานใดครับเป็นยามคืนนำเนาะ ฝากไว้นำกันแล้วกันครับเดี๋ยวจังว่ากันคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ